สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Westone นะครับ Made in Japan นะครับ รุ่น ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ ก็โครงสร้างดีมากนะครับ รอยหนักไม่มีสภาพสวยนะครับ ลงสาย Olympia เบอร์สิบเอ็ดนะครับ touching สองจุดห้า ครับ ก็เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ back side เป็น rosewood ครับ ก็สวยงามนะครับ inlay ก็สวยงามนะครับดูจอยครับข้างครับ ก็ปรับ touching นะครับ setup ใหม่ก็ touching อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับครับคอนี้ก็รอยแทบไม่มีนะครับ ลูกบิดก็สวยตัวหนังสือโลโก้ก็ชัดเจนนะครับ ก็มีรอยที่หัวนิดนึงนะครับ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ ก็สวยงามครับอ่าไม่หลังครับครับก็ดูท้องนะครับ ก็บิดก็เป็นบิดเดิมนะครับ saddle ก็ยังเหลือเยอะนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ ก็มีแค่รอยขนแมวนะครับ ไม้หลังก็มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย ก็สวยงามครับ ฟัง sustain สายหกครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับเสียงดีมาก ครับเมื่อกี้ผม คือเราเล่นแนว แนวเกาอะไรก็เล่นได้หมดนะเสียงดีครับ ครับ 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 ครับตัวนี้ก็ ห้าพันสามร้อย รวมส่งนะครับมีกระเป๋าให้หนึ่งใบแล้วก็ปิ๊กนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ